6 ทริคใส่รองเท้าส้นสูงให้สวยปัง ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ชอบแบบไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ 1. เลือกไซส์ให้พอดีกับเท้ามากที่สุด ไม่คับหรือว่าหลวมจนเกินไป แนะนำเวลาซื้อรองเท้าให้ซื้อรองเท้าในช่วงเย็น เพราะเป็นช่วงที่เท้าขยายมากที่สุดค่ะ 2. เพิ่มความสูงทีละน้อย ให้เริ่มจากความสูง 1-2 นิ้ว เพราะเราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับรองเท้าที่ส้นสูงมากๆ อาจจะเท้าพลิกหรือว่าบาดเจ็บได้ 3. เลือกรองเท้าส้นสูงที่มีระยะห่างของพื้นกับส้นรองเท้าประมาณ 3 เซนติเมตร เพราะถ้ามีระยะห่างที่น้อยเกินไปนะคะ ความชันของพื้นรองเท้าก็จะมากขึ้นทำให้เราสวมใส่ไม่สบาย แถมยังเดินยากขึ้นอีกด้วยค่ะ 4. ใส่แบบมีสายรัดข้อเท้า เพราะสายรัดจะเป็นตัวช่วยยึดรองเท้ากับเท้าเราไว้ด้วยกันทำให้มั่นใจได้ว่าเวลาเดินจะไม่หลุดหรือว่าลื่นแน่นอนค่ะ 5. ยืนหลังตรงเวลาใส่รองเท้าส้นสูง เพราะมันจะช่วยรักษาสมดุลและลดการกดทับบนกระดูกสันหลัง ถ้าเทน้ำหนักไปด้านหน้าจะทำให้รู้สึกเหมือนจะล้มนั่นเองค่ะนำไปปรับใช้ค่ะ จะได้เป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกสวยสง่าแล้วก็บุคลิกดีค่ะ